บอลโอ้น้ำผลไม้ เดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำผลไม้
เพื่อนๆคงรู้นะว่าอันนี้มันเป็นน้ำผลไม้นะครับเพิ่มพลัง อันนี้อันนี้อันนี้น้ำยัง พี่นาสวัสดีครับ น้ำท่อมดิน้ำท่อม
ทอมมี่
เอาโอ้ยเอาจับขวดเอานักกีฬา อืม เอาเอาเอา เอาแล้ว อือหือเออ
สวัสดีครับพบกับผม Narong Channel นะครับผม เอาละครับต้องรีบแล้วละครับผมเพราะผมนี่โอ้โห อยากเตะตะกร้อมากๆเลยนะครับผมโอ้โหดูผมก็รีบวิ่งลงบันไดเลยครับแค่ลงบันไดก็เหนื่อยแล้วครับทุกคนครับต้องบอกเลยว่าโอ้โหผมไม่ได้ลงคลิปตะกร้อนี่นานมากแล้วนะครับผมก็จะกลับมาลงเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับนี่เป็นบรรยากาศนะครับ ดูครับบรรยากาศกำลังดีครับขอให้ฝนไม่ตกก็พอนะครับทุกคนนะนี่ครับ เป็นสนามเคหารามนะครับผมนี่ ผมก็ต้องไปเอารองเท้า ที่รถก่อนนะครับนี่ครับรีบใส่รองเท้ารีบใส่รองเท้า เรียบร้อยครับผม นี่ เอาใส่เสร็จกันแล้วแล้วเฝ้าแล้วอะไรเนี่ยครับผมโอเคครับผู้ใดมักก็อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องของผม Narong Channel เด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับไป ไปพ้อกันอยู่สนามนะครับว่ามื้อนี้มันสิเป็นจังไดครับสิสนุกสนานขนาดไหนครับ
ยาสองขวดนะครับ
อะไรนะ
พี่น้องประชาชนนะ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีพ่อแม่น้องประชาชน
วันนี้จัดอะไรเบียร์สองขวดนะครับวันนี้โอ้โหมาถึงนี่ พี่นัทบอกจัดเบียร์สองขวดเลย นี่ครับดูลูกป่าเรา เป็นไงล่ะ สดละพี่เขาสดแหละดูออกเดี๋ยวเกิดกับไส้นะครับ นี่แหละครับมีซ้ำนี่แหละครับนักกีฬามีซ้ำนี่แหละครับ สี่ห้าคน
ตอนเตะสี่ห้าคนตอนกีฬาเดี๋ยวเป็นสิบนะ
มีจะพูด <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ผู้สนับสนุนหลักครับ น้องบอลน้องบอลโอ้น้ำผลไม้ เดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำผลไม้
เพื่อนๆคงรู้นะว่าอันนี้มันเป็นน้ำผลไม้นะครับอย่าคิดว่าเป็นน้ำอ้อยนะครับผม ชุ่มคอนะครับเนี่ยเพิ่มพลัง เอากินนี่กินกิน กินโชว์หน่อยดิสักครึ่งขวด
โอ้โหกินได้พี่ขอลองจิบดูหน่อย
เอาดิเอาลองจิบดิเอาเพิ่มพลัง อันนี้อันนี้อันนี้น้ำยัง พี่นาสวัสดีครับ น้ำท่อมดิน้ำท่อม
ทอมมี่
น้ำท่อมดิ
ทอมมี่
เป็นรสชาติเป็นไง นัวนัว
จริง
มันหวานเย็น
หวานหวานเย็น หวานหวานเย็นเย็นหวานหวานเย็น หวานเจี๊ยบ อ้าวโอ้ยอ้าวจับขวดเอานักกีฬา
วันนั้นโทรตามมาวันนั้น
เอาเอาเอา
โอ้ยไปเตะบอลนู่นน่ะนั่งรถอยู่หน้าเท้าอยู่
เป็นไงบ้างครับรสชาติ
อ้อยหวานชื่นฉ่ำ
ชื่นฉ่ำ
ครั้งเดียวอื่นทีเนี้ย นั่งซึมเลยทีนี้
ข้างในมัน
บอกไว้ นี่ครับสนามนี้นะครับมีแต่น้ำผลไม้ครับ มีแต่น้ำผลไม้ อุ้ยพี่ยา พี่ยามีน้ำผลไม้ด้วยนี่ สร้างสร้างสร้างของแท้
ยิงขี้กับว่า
ไม่ได้ไม่ใช่เสือนะ
ไม่ใช่เสือนะครับไม่ใช่เสือสร้าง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  พี่ยาพร้อมยัง เอาเลยโอ้ยผมไม่กิน ผมไม่กิน <laughs> มีแต่น้ำผลไม้นะครับนี่ครับสนับสนุนโดย น้ำอ้อย <laughs> เอาเอาอะไรแบบนี้แบบนี้เอาอะไรครับแบบนี้เอาอะไรครับ
ยังไม่หายเอานัดสี่ก่อนก็ได้
เอาอะไรครับแบบนี้เอาอะไรครับ
เดี๋ยวก่อนเอาอะไรไม่มีอะไรนะ
เอาอะไรครับ
อย่ามองตาด้วยซอง
อย่ามองนี่นี่ยังวอร์มอยู่นะครับทุกคนวอร์มอยู่ดู
พม่ากับบางระจันนะครับ
พม่ากับบางระจัน โอ้ตั้งงามอ่ะ เอาก่อนแล้วเอาก่อนแล้วครับเอาก่อนแล้วเอาก่อนแล้ว เวลาเตะตะกร้อไม่ค่อยมีคนละครับแต่เวลาแต่เวลากินเบียร์เท่านั้นแหละโอ้โห จักมาได้ไซ ดูครับดู นี่ยังเหนียวครับยังเหนียว สุดยอดเบิ้งกองเสียคุณนะ กองเสียแต่ละคนนะ ตั้งครับนี่ครับ มีแต่มืออาชีพได้ฟังนี่มีแต่มืออาชีพ มีแต่มืออาชีพ
เหมือนเดิมครับ ยังรักทุกคนผู้ติดตามทุกคน เอฟ ซี ทุกคนรักเหมือนเดิม เดี๋ยวจะโชว์ฝีเท้าให้เบิ่งด้วยครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนมือดีเด้อ
ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
สนับสนุนโดย สนับสนุนโดย สนับสนุนโดยน้ำอ้อย กดไลค์กดแชร์ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เอาครับเบิ้งครับเบิ้งตัวตึงครับนี่โอ้ยปัญญามออกกล้องไหม เบิดสภาพแล้วกดไลค์กดแชร์นั่นนะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะสนุกขนาดไหนนะครับทุกคน มีแต่ตัวตึงๆทั้งนั้น ระดับ อดีตทีมชาติกันทั้งนั้นเลยทีเนี้ย เอาเบิ้งกันคักๆนั่น ยังเหนียว อ่อนช้อย พื้นเทพนะครับนี่พื้นเทพเลยนะดูครับ พื้นเทพๆเลยจะบอกว่านี่ จะบอกว่านี่ซ้อมนี่ทุกคืน <laughs> เนาะยองมาได้จ้ะนี่นะ ซ้อมทุกคืนครับ อย่าเสิร์ฟมาลูกนี้โอ้ยหันกลับมาครับนี่ครับตัวเทพครับ นี่ครับตัวชงครับสูงยาวเข่าดีครับ สูงยาวเข่าดีครับนี่ตัวเสิร์ฟเลยนะครับหลังเท้านะครับ เอาแล้ว อือหือสายจกอ่ะ
วิ่งถอย
นี่คือสายจกครับสายจกสายจก
ไปโดนมือไปโดนก่อนไงตวัดมาไม่ได้โดนตะกร้อนะเมื่อกี้เนี่ย
เอาขออีกสักลูกขออีกสักลูก โดดอือหือ
เหยียดแค่ช้า
เย็ดเค อือตายตาย
เข้าปาก
มาดูฝั่งนี้เสิร์ฟมา ตั้งครับ ตั้งได้สวยเอาอีกแล้ว ปาดเบาๆ หลอกนิ่มๆเกือบนี้กับบาไซได้เนี่ยเกือบนี้กับบาไซครับเบิ้ง เอาฝั่งนั้นบ้างครับฝั่งนี้ครับสวย เออได้แล้วหนึ่งช็อตสวยๆจำมิกจิก วงสวรรค์นะตั้งขึ้นมา เอาอีกแล้วอือหือ อืมแล้วซันแบ็กให้เบิ้งนะ ซันแบ็กเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้น้องซันแบ็กให้ดูนะ ซันแบ็กนะซันแบ็กนะ หนึ่งสองสาม โอ้ยเอาไหมเอาไหม ซันแบ็กซันแบ็ก
สองเท่า
เอาเขาสอบก่อนซันแบ็กอือ อือว่าบรอดหรอวะ มาเดี๋ยวผมจะมาเล่นพื้นกัน
สาม
นี่เลยมันไม่ขึ้นให้
อันดับแรกวอร์มพื้นก่อน ว่าจะเป็นยังไงพื้นวันนี้ สัตว์บอสัตว์บอ อู้พื้นยังแน่นเหมือนเดิมนะทุกคน พื้นยังแน่นเหมือนเดิม สายสายบ้าง สายบ้าง โอเค ยังได้นะเดี๋ยวมาเดี๋ยวจะลองขึ้นฟาดตรงนี้นะขึ้นฟาดตรงนี้ว่าจะถึงหรือเปล่า ตรงนี้ตรงนี้ เห็นไหมเห็นไหม
สวยเอาไปข้าม
เห็นอยู่ใช่ไหม
อื้อหื
โอ้
อ
ยังฟิตยังฟิต หมดสภาพ โอเคบอบอบอ โอ้เมื่อกี้โดดไปฟาดสองครั้งก็หมดแรงแล้วทุกคน ไม่ได้เตะนานนะครับแต่ก็พอได้นะ มา เดี๋ยวผมมาผมจะมาเตะแล้ว
ทีมชาตินะครับผมอดีตทีมชาตินะครับผมตีเซิงยอนะครับผมกับ บอส ซูหมอยครับผม ตีซึงยอบอสซูหมอย วาว แอบลอยครับผมฉายาสามทีมนี้ครับผม เป็นภาคที่ตลกตลกด้วยนะครับผม
ฉายาฝั่งนี้เยอะนะเรา
เสือป้าย ครับผม ชงไปเตะที่เน็ตเอ้ย
โอ้
อืม
ย สมองสมอง
ใช้เรียกว่าใช้หัวครับไม่ได้ใช้สมองครับ
เวลาทีมชาติเขาเล่นกันนะดูไว้ นี่ ปืนใหญ่ ปืนเล็ก
ดูไว้นะครับผม
สวย จังหวะเจี๊ยบ โอ้ย
เออลูกนี้พอดีครับผม ตีซุมยอครับผมตีซุมยอ
สิบลูกจะข้ามอยู่ประมาณสองลูก
เออ
หวานเจี๊ยบ
อันนี้คือเรียกเตะทิ้งเตะขว้างนะครับ นี่ครับดูหน้าตานะครับผมพระอาจารย์นะครับผมเตะทิ้งเตะขว้างจริงเลยครับผมไม่มีเลยครับช็อตดีเนี่ย
ดูไว้ดูไว้ น้องๆอันไหนอันไหนดีก็เก็บไว้
<laughs>
อันไหนไม่ดีก็อย่าไปเอานะ
อันไหนดีเก็บไว้นะครับลูกศิษย์ที่บอก เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับผม จัดไปโอ้โหลูกนี้ครับผมเก็บถึงนู่นครับท่าตูมครับผมรถไฟฟ้าสองสามหนึ่งสามนะครับผม
ปักไก่คน
โอ้คือไกลแท้นู่นครับ เตะไกลครับผมเตะไกลครับบอแมนเตะตะกร้อ นี่ครับผู้เตะครับผมนี่ครับว่าหันลูกบดีลูกนี้ลูกดีครับผม
กว่าจะได้เตะนะครับ
กว่าจะได้เตะครับจะเกมอยู่แล้วครับเตะลูกหนึ่งครับ ฝึกมาสิบห้าปีตีได้แค่นี้แหละครับ
ได้แค่นี้ครับ ที่เหลือก็สเปซสปะ
อ่านะครับดูนะครับลูกนี้นะครับผม
โอ้ย
โอ้โหครับดูเตะครับดูเตะดูเตะครับโอ้ดูเตะโอ้โห โอ้ ตีแล้วครับผม นี่ไง นี่ไง เอ้ยโหโหไม่น่าเลยลูกนี้นะครับผมไม่น่าเลยนะครับลูกนี้นะ
เป็นมุกมันเป็นมุก
โอ้เล่นตะกร้อมีมุกด้วยโอ้โหน่าจะไปเล่นตลกนะ <laughs> เอาละครับ ชงมา โอ้โหครับเตะทิ้งครับผมอีกแล้วครับโอ้ออกครับผมออกครับผมออกออก ครับผมฝ่ายตรงข้ามเสิร์ฟต่อนะครับผมนะ ตกลงจะทำคลิปให้ดังหรือจะทำคลิปให้แย่ลงครับเนี่ย <laughs> เอาครับเตะครับ สุดยอดครับลูกนี้โอ้โห ลูกนี้ดีครับลูกนี้ซึ้งเหย่ครับลูกนี้ซึ้งเหย่ครับ ลูกนี้ดีครับผมเตะดีครับผม ฝึกมาสิบห้าปีเตะลงสองลูกต่อเกมครับ
เอาเกมแล้วเจ๊ เกมแล้วครับผม
เอาเกมแรกครับผมอ่าเกมครับผม
ขอบคุณตากล้องนะครับ
โอ้
นี่ตากล้องตากล้อง
มามาจะเจอตากล้อง
ใส่เกือบในตากล้องอ่ะ
ใส่เกิบนี่ใส่เกิบเนี่ยใส่เกิบจะไปชงให้ลูกน้องเล่นหน่อย
เออ
ชงให้ลูกน้องเล่นหน่อย
ตัวตึงมาแล้วตัวตึงอ่ะนุ่นตัวตึงอ่ะ ตึงเปี้ยเลย มืดแล้วไฟปิดแล้วสามทุ่มครึ่งสองทุ่มครึ่งไฟปิด เมียนของเมียนของครับเมียนของ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับปิดช่องให้หน่อยนัดปิดช่องให้หน่อย
ขอบคุณท่านผู้ชมที่มารับชมทีมงานตะกร้อคีหารวมนะครับผมต่อไปจะไม่มีอีกแล้วเตะแบบ <laughs> ช่วยๆอย่างเงี้ยครับจะมีดีๆมากกว่านี้เยอะแยะครับผม
ครับผมฝากฝากฝากครับ
รอชมรอติดตามเลยนะครับผม
ครับ
เอาเบอร์โทรได้ไหม
<laughs> ฝากฝากกดกดไลค์กดกดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์แช่ตู้เย็นนะครับช่องฟิตนะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับผมเจอกันครับผม
ครับ ครับผม โอเคครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ครับสวัสดีครับ
ดีครับ